สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ทิพย์ก็พาเข้าครัวอีกแล้วเนาะ ก็เหมือนเดิมนะคะจะมาทำอันนี้นะคะ น้ำยำก่อนนะคะ จะทำยำนะคะวันนี้ยำไอ้นี่คอหมูย่างนะคะยำคอหมูย่างใส่ไข่แดงนะคะ ยำแบบสไตล์พี่ทิพย์เนาะไม่ได้ยำแบบ อันนี้พี่ทิพย์มีน้ำจิ้มคอหมูย่างมานะคะพี่ทิพย์ก็จะใส่เข้าไปนะ ใส่เข้าไปใน มันมีน้ำมะขามอยู่แล้วเนาะ ก็จะทำเผื่อไว้ด้วยนะทำเผื่อไว้ เอาไว้ยำ ทำน้ำยำไว้ทีเดียวนะคะแล้วก็ถ้าอยากกินมาก็จะทำนะคะอันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มที่ได้มาจากร้านน้ำตกนะคะคอหมูย่างนะคะ แล้วก็จะมาเพิ่มเติมด้วย อันนี้นะคะน้ำมะขามยังมีอยู่ แล้วก็ จะใส่น้ำตาลไป1ช้อนโต๊ะนะคะ1ช้อนโต๊ะเต็มๆเลยนะคะ โอ้มะขามของเขามันเป็นไอ้นี่เนาะเดี๋ยวที่ต้องตักออกนะคะ เพราะว่า มะขามของแม่ค้าเขาใส่มาทั้งดุ้นเลย แป๊บนึงนะคะ ก็จะให้ไอ้นี่ละลายก่อน เดี๋ยวขอเอามะขามออกก่อนนะ ไม่ไหว มะขามแม่ค้าเขา มันมาอย่างนี้เนาะ แป๊บนึง นี่นะคะพี่ทิพย์ก็จะใส่พริกป่นเลยนะพริกป่นแค่นี้ไม่พอนะคะ จะทำให้มันเผ็ดไว้เลยนะคะก็ใส่น้ำพริกป่นไป1ช้อนโต๊ะนะคะ เวลานั้นเราเติมได้เวลาเราทำนะทำยำ ก็ จะใส่อันนี้ น้ำปลาร้าของ ไม้นี่นะคะใส่เข้าไปนะคะ โอ้ย ลดนะคะ2ช้อน 3ช้อนโต๊ะนะคะ เฮ้ย3ช้อนแล้วนะ4ช้อน5ช้อนนะคะ เพราะว่าจะทำเผื่อไว้นะคะที่ ทิพย์ทำเผื่อไว้ มื้อ ครั้งต่อไปนะคะ ก็ไม่ใส่พริกป่นไม่ใส่พริกสดนะคะอันนี้ยังไม่ใส่พริกสด ไม่ใส่พริกสดนะคะก็จะมาชิมรสนะคะ ชิมรสให้มันได้ น้ำปลาร้านี้เขามีผงชูรสอยู่แล้วก็ไม่ต้องใส่ใครจะใส่ก็ได้นะคะพี่ทิพย์ไม่ใส่ พี่ทิพย์ชิมรสก่อนนะคะ เค็มได้แล้วแต่ไม่เปรี้ยวเนาะ ก็จะใส่นี้เข้าไป ใส่ น้ำมะขามเข้าไป1ช้อนโต๊ะ 2ช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าใครคิดว่า เอาไปยำจะใส่มะนาวนะคะก็อย่าทำน้ำยำไว้เปรี้ยวมากนะคะเอาแค่พอประมาณเนาะ แต่ของพี่ทิพย์ยังไงก็ได้นะคะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้มะนาว เพราะว่า โอเคใส่พี่ทิพย์ใส่หมดนี้นะคะประมาณ4ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลพอดีเป๊ะนะคะเพื่อนๆรสชาติได้ที่พอดีเป๊ะแต่ไม่เผ็ดนะคะไม่เผ็ดนี่ก็คือ1ช้อนโต๊ะนี่ไม่เผ็ดจัดนะคะเพื่อนๆ ทิพย์ก็จะเอาไป ใส่พริกขี้หนูนะคะเพราะมีพริกขี้หนูอยู่เวลาเรายำเราใส่พริกขี้หนูไปนะคะพริกขี้หนูหั่นนะคะ หั่นเป็นท่อนๆ จะเคี่ยวแป๊บหนึ่งนะคะเคี่ยวให้น้ำมันงวดแล้วแป๊บนึง แล้วก็จะตักออกนะคะ แซ่บมากๆเลยล่ะน้ำยำสูตรนี้ ติดใจนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เดือดปุดๆๆๆพอแล้วนะคะเพราะว่ากระทะของพี่ทิพย์มันร้อนมากเดี๋ยวก่อนมันจะเย็นมันก็เอา อันนี้ลงไปแล้วก็เดี๋ยวพี่ทิพย์จะยำให้ดูต่อนะคะยำต่อไปเลย อันนี้เดี๋ยวตักออกก่อนนะคะเพราะว่า จะไม่ใส่หมดนะคะ ไม่ใส่หมดในน้ำยำ รสชาติพอดีเป๊ะนะคะ เติมน้ำปลาร้าหน่อยให้มันเข้ม <laughs> เติมน้ำปลาร้านิดนึง ไม่เป็นไรนะคะไม่ต้องให้มันเดือดก็ได้นะคะถึงจะเติมน้ำปลาร้าก็ไม่มีผลนะคะ ก็เดี๋ยวขอตักออกก่อนนะคะอันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะอันนี้ที่ทิพย์เอาใส่ยำวันนี้นะคะอย่ายำหมูนะคะเพราะว่าหมูมันอยู่ในตู้เย็นเนาะ คอหมูย่างมันอยู่ในตู้เย็นที่ทิพย์ก็จะให้มันร้อนหน่อยนึงก็จะใส่ไปตอน ไปนะ โอ้ยชิ้นนี้ใหญ่เลยไม่ได้ดู ติดกันนะคะ ตอนแรกว่าจะใส่ไส้กรอกลืมนะคะไม่ได้เอามาลวก ก็เลยคงไม่ได้ใส่แล้วล่ะ แค่นี้ก็กินไม่หมดแล้วล่ะ เดี๋ยวถ้ามื้อต่อไปถ้า กินไม่หมดนี่ก็จะเอา มาไอ้นี่ เอามาใส่เนาะไส้กรอกอยู่ในตู้เย็นยังมีอยู่นะคะไส้กรอกกิโลหนึ่งนี่ใช้ กินคนเดียวนี่นานเลยนะคะเป็นเดือนนะคะ แต่ถ้าเอาคนที่เขาอยู่กันเยอะๆก็จะไม่พอ แครอทนี้เดี๋ยวใส่ทีหลังนะคะ ยำไปเลยนะคะ จริงๆหัวหอมนี่ต้องบี้ก่อนนะคะ แต่พี่ทิพย์ชอบแบบนี้พี่ทิพย์ก็ใส่ไปอย่างนี้นะ เสร็จแล้วก็ ผักของพี่ทิพย์ก็มีแค่นี้นะคะกะหล่ำปีมีแต่พี่ทิพย์ไม่ใส่นะคะ ผักกาดขืนๆนี่แหละใส่เข้าไป นี่ค่ะ น้ำยำมันยังร้อนอยู่นะคะใส่ไปเดี๋ยวมันก็สลบนะคะ ถ้า พอดีเป๊ะเลยล่ะ ใครไม่ชอบผักชนิดนี้ก็ไม่ต้องใส่นะคะที่ไม่มีผักนะมีแต่กะหล่ำปีแต่พอเบื่อกะหล่ำปีแล้ว กินหลายวันแล้วกะหล่ำปีเดี๋ยวลวกเดี๋ยวต้มเดี๋ยวแกงอยู่นั่นน่ะ แต่ก็ไม่ได้ทำคลิปนะคะ ขอชิมรสก่อนนะคะ ไว้น้ำแห้งหมดเลยนะ พอดีเป๊ะเลยอร่อยมากๆยำทีไรก็เขียวทุกทีนะคะนี่ก็ใส่เข้าไปแล้วนะคะเนี่ยค่ะ ผัก ก็ ถ้ายำเป็นสไตล์ยำอะไรถ้ามีมะกอกก็ใส่ไปนะคะมะกอกไม่มีน้ำมันหอยไม่มีนะรอบนี้น้ำมันหอยหมดมะกอกหมด แล้วก็อะไรนะ ขาดอะไร ซีอิ๊วนะคะซีอิ๊วก็หมดนะคะก็ใช้แต่น้ำปลาร้านะคะแล้วก็ ใส่อันนี้ไปนะคะ แครอทเที่ยวนี้ขี้เกียจนะหั่นซะชิ้นบักเอกไม่เป็นไรนะคะกินเองค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะพี่ทิพย์จัดจานก่อนนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ นี่นะคะการจัดจานของพี่ทิพย์ก็แบบนี้นะคะสไตล์นี้นะประมาณนี้เนาะไข่เค็มจะไม่ใส่เข้าไปนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆก็เสร็จแล้วนะคะก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็ไม่รู้ว่าเห็นหรือชัดหรือเปล่าเนาะ เพราะว่า ทำอยู่ข้างนอกเนาะตาก็ไม่ดีนี่นะคะเพื่อนๆก็เสร็จแล้วนะคะก็เมนูนี้ก็อีกเมนูหนึ่งนะคะขอฝากไว้นะคะยำคอหมูย่างไข่เค็มนะคะ ก็ถ้าใครมีผักอะไรก็ใส่ไปนะคะคือผักกาดหอมอะไรพวกนี้นะคะของพี่ทิพย์มีแค่นี้พี่ทิพย์ก็ใส่แค่นี้นะคะตามมีตามเกิดนะคะ ปรุงรสตามใจเราชอบนะคะอยากใส่ผงชูรสก็ใส่อยากใส่ผงนัวก็ใส่ ขาดไม่ได้คือถ้ามีน้ำมันหอยใส่ไปในน้ำยำนะ น้ำยำนี้ เดี๋ยวพี่ทิพย์จะให้สูตรไว้ข้างใต้คลิปเนาะ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ทำไว้ เก็บใส่ตู้เย็นไว้นะคะเอาไว้ได้เป็นเดือนนะคะ แช่ตู้เย็นไว้เป็นเดือนนะคะใส่ขวดใส่โหลอะไรไว้นะคะพอถึงเวลาจะยำก็เอาออกมาวาง ให้มันคลายความเย็นแล้วก็ ยำต่อได้ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่ทิพย์ด้วยนะคะเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ